ถ้าเพื่อนๆต้องการทราบ แนวทางที่เราใช้ปฏิบัติในแปลงนาของเรา มาจนถึงทุกวันนี้เกี่ยวกับวิธีการจัดการ ปัญหาเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่ระบาดในนาข้าว วันนี้ เราจะเสนอแนวทางนี้ให้กับเพื่อนๆครับ มันเกิดขึ้นได้ทุกช่วงอายุข้าวนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะ พื้นที่ทางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางทำไมมันถึงระบาดมากเหรอครับ น้ำไม่ขาด ครับ น้ำจะมีตลอดปีครับ มันก็ ทำให้มีความชื้นตลอด และข้อที่2สำคัญเลยครับ คือ มันเป็นพื้นที่ที่ทำนาค่อนข้างจะ ถี่ มากเป็นพิเศษ เพราะว่าสภาพพื้นที่จากที่ผมกล่าวมาข้างต้นส่วนใหญ่ก็จะทำนากันปีละ 2-3 รอบ ดังนั้นมันก็จึงเป็นแหล่งอาศัยที่ดีของ เพลี้ยพวกนี้เป็นหลักครับ เพราะว่า เพลี้ยกระโดดพวกนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะชอบกับสภาพพื้นที่ร้อนชื้นเป็นส่วนใหญ่ มันไม่ชอบพื้นที่ร้อนแห้ง อย่างนี้มันไม่ค่อยชอบครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ถ้าเราจะไม่ตรวจแปลงจะได้ไหม สังเกตแต่นกนางแอ่นได้ไหม ได้ครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตการระบาดหรือการ ลงของเพลี้ยโดยการดูนกนางแอ่นนะ ระยะนั้นก็คงจะเป็นระยะกลางแล้วครับ ของการระบาด พอไปเห็นอีกทีก็ต้นข้าวก็จะเริ่มค่อยๆยุบแล้วครับ เพราะเพลี้ยมันดูดน้ำเลี้ยงจากต้นข้าวนั่นเองครับ และถ้าจะตรวจแปลงนา เราต้องตรวจในช่วงเวลาไหนดี แนะนำถ้าจะตรวจให้เจอตัวมันเต็มๆเป็นๆเลยนะครับเพื่อนๆ 2ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่1ก็คือช่วงเช้า ช่วงเวลาที่2ก็คือช่วงบ่ายถึงค่ำ ส่วนช่วงเที่ยงให้ไปตรวจในสภาพพื้นที่ที่มีน้ำขัง ถ้าพบการระบาดของเพลี้ยพวกนี้มาก เราจะเห็นเลยครับว่าจะมีตัวเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยเกาะอยู่บริเวณต้นข้าวครับ สาเหตุที่ผมไม่ให้เพื่อนๆไปตรวจแปลงนา ในช่วงบ่ายในสภาพพื้นที่แห้ง หรือไม่มีน้ำขัง เหตุผลเพราะว่าเพลี้ยพวกนี้มันไม่ชอบที่ร้อนและแห้ง แต่เพลี้ยพวกนี้จะเลือกอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ร้อนชื้นครับ การสังเกตอาการของต้นข้าวที่เกิด การระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ระยะแรกเราจะสังเกตเห็นที่ปลายใบจะมีลักษณะคล้ายๆกับข้าวที่มีอาการขาดไนโตรเจนเลยครับ แต่ มันจะมีจุดแยกได้ชัดเจนก็คือว่า ลักษณะการเหลืองจะไม่เหลืองทั้งโซนหรือเหลืองทั้งแปลง แต่มันจะเหลืองเป็นหย่อมๆหรือเหลืองเป็นคุ้มๆครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นสัญญาณนี้ในแปลงนาให้เพื่อนๆลองไปแหวกดูครับบริเวณนั้น ถ้าไม่พบ การระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในช่วงเวลาเที่ยงและอากาศร้อนและ พื้นที่ที่เพื่อนๆไปแหวกดูนั้นน้ำแห้ง ให้เปลี่ยนเวลาไปแหวกดูใหม่ครับ อาจจะเป็นเวลาค่ำหรือเวลาเช้า ถ้ามันมีการระบาดจริงๆจากแมลงที่อยู่ในกลุ่มของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วเพื่อนๆจะเห็นตัวเลยครับ และถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันมีการระบาดที่หนัก มันจะมีอาการแห้งยุบเลยครับเพื่อนๆ มันจะดูดน้ำเลี้ยงเอาจนต้นข้าวตายในที่สุดเลยครับ แล้วข้าวก็จะมีอาการค่อยๆแห้งยุบลงครับ รวงข้าวถ้าขณะที่เป็นต้นข้าวขณะออกรวงเนี่ยก็รวงก็จะฝ่อด้วยครับลีบก็จะมาก ถ้าเป็นข้าวในระยะ 40 วันขึ้นไปก็จะทำให้ข้าว ต้นแห้งเลยครับ แล้วก็ถ้าท้องมาก็แทงครับ แล้วก็ไม่ออกแล้วก็ต้นแห้งตายครับ แต่ปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยเรามักไม่ค่อยเจอในช่วงที่ข้าวอายุน้อยตั้งแต่แรกปลูกไปจนถึง 25 วันครับ เหตุผลเพราะอะไรเหรอครับ เหตุผลเพราะว่า ในช่วงนั้นน่ะ แสงมันยังสามารถส่องผ่านลงไปสู่พื้นดินได้ มันจึงทำให้เกิด ความร้อนสูง และมันจึงไม่เลือกในสภาพพื้นที่นี้ในการโจมตีหรือทำลายครับ แต่พวกกลุ่มเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยจะเลือกช่วงอายุข้าวประมาณ ตั้งแต่ 30 วันขึ้นไปในการโจมตีและทำลายครับ แนวทาง ของการป้องกันและแก้ไขปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ตั้งแต่ข้าวอายุ 25 วันเป็นต้นไปเริ่มต้นใช้สาร คุมและกำจัด เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในกลุ่มนี้ครับ พร้อมทั้ง ให้สลับกับการหมั่นตรวจแปลงเป็นประจำครับ ถ้าเราขยันตรวจแปลงเป็นประจำโอกาสที่ ของเราจะเสียหายมันก็น้อยลงครับ อีกอย่างนึงนะเพื่อนๆ จากหนักมันก็จะกลายเป็นเบาครับ พร้อมทั้งเรื่องของการสลับกับการปล่อยให้นาแห้งบ้าง ฤดูร้อนบางทีเราก็ไม่ต้องปล่อยแล้วครับ น้ำมันแห้งเองเนาะ ก็ปล่อยให้มันแห้งเองตามธรรมชาติบ้างครับ โดยที่ไม่ต้องประเภทที่ว่าแห้งไม่ได้เลย น้ำขัดไม่ได้เลย ข้าวต้องตายแน่อย่างเงี้ยนะมันจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเพลี้ยกระโดดได้อย่างดีเลยครับ สาเหตุที่ต้องให้เพื่อนๆปล่อยให้ดินแห้งบ้างเนื่องมาจากเราต้องการลดความชื้นครับ และไอ้เจ้าเพลี้ยกระโดดนี่มันก็ไม่ชอบในสภาพพื้นที่ที่ไม่มีความชื้น เพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับว่าในขณะที่ แดดร้อนจัดอะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมันจะไม่ขึ้นอยู่ข้างบนหรอกครับ มันจะลงอยู่ข้างล่างอยู่ระดับ สูงมาก็สูงมากว่าระดับพื้นน้ำครับ ประมาณคืบนึง มันจะมาเกาะอยู่บริเวณนั้นเต็มเลยครับ แต่พอเวลาอากาศเย็น ไอ้พวกนี้เนี่ยเพลี้ยพวกนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาทำลาย ขึ้นมาดูดน้ำเลี้ยงอยู่ข้างบนนะครับ ลักษณะนิสัยของมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆสลับให้ดินแห้งได้บ้างเนี่ย มันก็จะเป็นการปรับสภาพแวดล้อมที่มันไม่เหมาะสมหรือไม่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลพวกนี้ ได้ดีในระดับหนึ่ง อีกทั้ง ยังเป็นการส่งเสริมโดยตรงให้โครงสร้างผนังเซลล์ของข้าวแข็งแรง เนื่องจาก เมื่อข้าวขาดน้ำ ข้าวจะพยายามสร้างชั้นผนังเซลล์ให้หนาขึ้น เพื่อปกป้องการสูญเสียน้ำของตัวเอง เพราะข้าวรู้ว่า ในพื้นดินเนี่ยมันมีความชื้นที่ต่ำ นี่ก็คือกลไกและนี่ก็คือวงจรปกติของข้าวที่มีผลต่อพัฒนาการทางธรรมชาติที่เราไม่ต้องสรรหาหรือปรุงแต่งอะไรมาก ก็สามารถทำให้ต้นข้าวแข็งแรง ต้านทานกับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้นั่นเองครับ